จะเอพี่น้องมาเบิ่งเขาข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองของยายธรตอนนี้ถอกได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้องเบิ่งร่วงเขาเนี่ยค่ะ โอ้พี่น้องนั้นมาทายกำลังเริ่มออก เบิ่งในพี่น้องค่ะ คือดู แต่ละรวงนะคะเฮ็ดหน้าโยนทายสู่พี่น้องเบิ่งหลายเทียละค่ะพี่น้องคะนี่นะเลี้ยวไปเป็นข้าวโชว์ร่วงค่ะพี่น้องเป็นข้าวโชว์รวงขึ้นมาบ่มีไหววี่เลยมีแต่ห่วงค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังสลิดเกสรเริ่มก้มแน่แล้วค่ะพี่น้องขาวจันพานนี่มีแต่ห่วงเลยนี่ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเม็ดเล็กๆเบิ่งแน่โอ้ยพี่น้องคะนี่นะเอา ดู เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ละร่วง เขาจะรวงยาวมากเลยได้พี่น้องจับระแงถี่มากเลยได้อันนี้จับหมากทีห่วงยาวมึงแน่นี่ยายธรเฮ็ดห้องนี่เห็นปะ ห้องอลอดไปนี่แหละค่ะพี่น้อง นกกะมากมากินตัวว่าพี่น้องคะดังๆเดิงๆบ่ต้องตกใจเด้อค่ะคือเขานก นกกินทั้งนั้นเลยมึงแน่นี่นี่ อืมเขามาซีมน้ำพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเขาแสบเจ้าหันมาทางนี้ดูบัดนี้โอ้ยยายธรมึงหัน ช่วงมันออกใหม่ๆถอกร่วงใหม่ๆยายธรบ่ได้มาทายสู่พี่น้องเมืองมาบัดนี้เนี่ยพี่น้องห่วงเขาทั้งนั้นเลยเด้อค่ะนี่เป็นตาฮักเป็นตาอ่อนซ่อนทำได้ทั้งนาปีและนาปรังเนาะนี่นะแถวนี้พี่น้องค่ะตัวเจ้าเบิ้งรุ่นนี่นะ ว้ายสวยงามเจียมว้าวมากเลย อายุตอนนี้บัดตีถอกตอนนี้ยายธรมาถอกได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องยังยังยังบ่ถอกขึ้นมาอีกกะหลายอยู่เด้ยังเหลือเยอะอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่ยังอันปูรูอยู่นี่ก็มีกำลังสิเริ่มถอกขึ้นมานี่ก็มีค่ะพี่น้องนี่นะยายธรก็เลยว่าอ๋อตอนนี้อัตราการถอกก็สิอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง มันซ่อนน้ำห่วงบ่ ถอกขึ้นมานี่ตาสวดแล้วเด้เดี๋ยวบ่ว่าหยัง <laughs> มันโชว์รวงนะไหมพี่น้องนี่นะ เป็นตาหักเป็นตาซ่อนได้ผลผลิตเฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปังเด้อพี่น้องตอนนี้ได้ หนึ่งร้อยกับอีก หนึ่งร้อย ร้อยมือพอดีบอกว่าพี่น้อง หนึ่งร้อยสิบวันเขาอันนี้ส่งงั้นอยู่ส่งสาก็เขาอีเตียแดงอยู่พี่น้องเพราะว่าเขาสิมางั้นห่วงเขาจะมาช้าตอนนี้แหละช้าตอนที่เขาออกรวงเนี่ยซัวเขาเสียนี่ได้บางเนี่ยโอ้ย พี่น้องคะบางเนี่ย กระบอกโฟกัสเนาะ คุณนะ ทนโลกก็ดีอยู่เด้ค่ะพี่น้องก็สิมีบางห่วงที่มันเป็นอันห่วงขาวๆขึ้นมากกับบ่หลายดอกค่ะพี่น้องจังสิ นี่กับบ่หลายถือว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้อยเนาะ ไม่ได้พ่นฮอร์โมนอีหยังนี่ก็ถือว่าว่าเปอร์เซ็นต์น้อยอันอย่างนี้นะส่วนมากก็สิมีแต่ห่วงเต็มๆค่ะที่ที่ย่านก็คือย่านตั้งแต่นกล่ะค่ะพี่น้องคะ ย่านตั้งแต่นกล่ะเบิ่งแน่ ปะปะปะย่างไปเบิ่งทางผุนพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆเบิ่งทางผุนเลยเห็นบ่เริ่มกลมแล้วค่ะตอนนี้นะ สวยงามมากดูสิ ตุเจ้าสิหลงรักคือยายธรเลยเนี่ยยายธรเฮ็ดหน้าปีหน้าปังมานี่ได้อยู่โอ้หลายหลายปีแล้วได้พี่น้องแต่เอาพันธุ์นี้มาเฮ็ดหน้าน่ะโมเมนต์เขาปีที่สี่ ปีที่สี่ปีนี้แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดย่ำใดกับประทับใจย่ำนั่นค่ะพี่น้องนี่นะ พูดละเด้อขั้นแมนอันนี้ก็สิเป็นหลังสงกรานต์นี่คือเก่าละพันนี่ตรงหันยังถอกว่าท่านเบิดเลยนั่นตรงนั้นพี่น้องยังบ่ท่านเห็นเห็นห่วงขาวๆขึ้นมาเขายังถอกไม่หมดนะคะ พูดทางลุมป่าลงไปเบิ่งทางลุมพี่น้อง มาพี่พี่น้องยางลงมาถึงปลายนาแล้วค่ะ ห่วงอะยะอยู่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย ดู ดูแต่ละรวง อืม เม็ดเล็กๆหน่อยๆยังสิเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเห็นไหมเขาจะน่ารักมากได้ผลผลิตดีค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยเบิ่งนี้เราข่อยอยากจับสู่ตู้เจ้าเบิ่งเบิ่งเนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ค่ะพี่น้องขาเบิ่งเนี่ยอุ้ยสาใจคักว่าหมองนี้แม่ มึงดูนี่ล่ะ หน้าดำมันสิดีจังสิล่ะพี่น้องขาเบิ่งแหน่มึงเนี่ยพูดนะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เดียวนี่ว้ายสะใจจังเลยยังถอกบ่ทันหมดเด้นี่มองนี่มองนี่ลุบๆนี่ยังถอกขึ้นมาบ่ทันหมดพี่น้องขาเบิ่งเนี่ย นี่ ตรงขอบๆเลยนะคะ ถือใจมากเลย ประทับใจเฮ็ดย่ำใดกับประทับใจย่านตาอันเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย มึงแหน่เป็นก้อนเป็นก้อนด้วยพุ่นแหม่ย่านตะนก อืม อันที่เราคาดหวังไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นนกเลยล่ะมากินของยายธรนี่พี่น้องขามึงเนี่ย พูดอ่ะพี่น้องเอาเอาเบิ่งคักๆถือใจไม่หลอนโดดแล้วนี่เบิ่งไง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องขาผู้เจ้าบ่ให้ฮักจังใดใครจะกล้าถิ่มแนวมันดีเอาปานนี้พี่น้องมึงแน่พุ่นอ่ะ